สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Gogo guide นะคะ วันนี้เราจะพามาปลูกอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดพันธุ์พิงค์เคอตันค่ะ ตามมาเลยค่ะ เราจะไปปลูกกันนะคะ
ขั้นตอนแรกขุดดินเลยนะคะ ขุดดินเตรียมไว้เนาะ แล้วก็เอาปุ๋ยมาหว่าน 1-2 กำมือนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ จากนั้นก็แกะพลาสติกนะคะ แกะพลาสติกที่ ก้านมันออก เพราะว่าเราไปซื้อไอ้ที่เขาเสียบยอดเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็เอาดินมากบเนาะ ต่อมาเราจะใช้มีดปาดก้นถุงนะคะ เพื่อที่เราจะตัดรากออกเนาะ เพื่อที่จะแบบให้ รากมันแทงยอดออกมาใหม่ จะทำให้ต้นมันโตเร็วนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ดินกลบดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไม้มาปักข้างๆต้นเนาะ แล้วจะนำเอาต้นมันมาติดกับไม้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ต้นมันโยกไปโยกมาเนาะ ลมกำลังดีเลยค่ะ ลมแรง อากาศดีมากเลยค่ะที่บ้าน ไม่ร้อนไม่หนาว บรรยากาศดีค่ะ จากนั้นเราจะเด็ดยอดออกนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นมันแทงยอดออกมาใหม่เนาะ มันจะทำให้แบบมันโตเร็วเนาะ
ตอนนี้อะโวคาโดของเราก็ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจำนวน 195 ต้นนะคะ พิงเคอร์ตันสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เอาบรรยากาศช่วงเย็นของที่บ้านมาฝากนะคะ